อาหน่อยจะหยอกกระเบะบุลุกเงินเยอะเงินบุลุกเงินบ่หน้าเปลี่ยนเลนะหน้าดำหมเงินบ่หน้าดั้มบุลุกนะเฮงเองบอลุกผมจะว่งอลยบุล้งมันดีหอกมันดีคินหอด

สบายดีปะลุงสบายดีพี่น้องเปียกล้เชือไหออินหอนดีกว่าเชื่อไทเสือัน้ำหอนดิชีนหอดุเจ้าบุญเนหอหรอเปล่าไปเอาเสื้อให้ก้อนเสื้อเปียกเสื่อนี่โอ้ยแลกมันนะเสื้อเปียกเพื่อนแอมนะเพื่อนจะเอาเพื่น

หัเรยนอะืมเออหัวใจหัวเียเห็นเลือดหอัวไดนะ้เนี่ยเฮ้ยดูนู่นน่ะต่อไปดิปเปิ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับผมคือออโต้ออโต้เนาะทอมมี่ออโต้ตาตี๋สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมคือออโตผู้พิทักษ์แห่งบ้านน้มงเอ้เอ้เฮ้เฮ้เกี่ยวกันนึยโอ้เข้ามาบุญวันอะไรได้เฮ้ยบุญวัตอุดมใจเฮ้เจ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 ่เจ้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  นี <mondo> <flix> ่จะยุบบ้านไทยจับโซมกีดไปจับจับจับจัาจับจับจดบจับ ่อนีต้อนรับกอนนะยินดีตอนบกันนะนี่ได้ไแ่ของจะ้วะหนวดลายอวมโอยมันจะใช่เเออเห็นยขามันอ่อนเนาะปมหงสมัน

ไม่ใหญ่ห okay. ัว like okay. ึ like ้นมาเลนนี like ้เราก็อ like ยู like ่ว like ัดเลยกินข้าวอยู like ่วัด้หก็มาเลยเฮ้ยพายในรเพายม่รู้ไม่พอใอนี่นั่แกะ่าไทยสนนี่ร้มันเนแบบนี้ไายเฮ้หนห้าจริงิ่นู่้่นน้้เออม่่ังนี่นม่่่นนีงซ้ำา

อ้าวสามสิโลบานอุ้ยน้าก็เปได้น้าัะเบอมาหน่อยมาหน่อยหน่อยเอาเอาเอาบอลนี้เอาเอาอยากให้มูอหยอกเลยฮะเนะกระปุกไหมฮะเบอร์คือโตนอนยังแบบ

ป้เนี่ยยาสีมากกว่าพี่ยกินสีนหลายเออมลงอยู่ได้นี่นะอโตเดี่งก็ิ้นี่ะกบริบไยอะนะดิเดี๋ยวนี้พิญญ่าักพรบริบายแล้วกบขึ้นนอนเว้นน้ำบ่าจ้ะกับกินสีเลืกๆน้ำเลยนี่สิบสิบโมงกินสีนีเดย เตอนายตอนายหินอาเป็นหันเป็นหันเตอรนายเตอนายนได้เนตมาุงนนะเตายจได้เม้นบมาุ้งคนเป็นแบคคนจะทังใดกันเตอนายปุกอ้ย้อยมาบีบมาขัดมันหวานอยู่คอคลิปนี้เจออะราไล่เราไม่พอกัน นอทุกคนนารับันดี้น้องจ้าบ๊ายบายไปยเด้ออาวอานี้เอเนนนอนหลับเดียดนะเน่ปันพลไย้ปันเสอกันดนเหมือนนะตีนมือโอ้ยสาย่อยเลเลยเจี่มันีดดิบ่ะนยมาเลยเียวิบ่ะเลยวะเียวดิบ่ สิคิริหอ่จนะว่าอืมเบะบไพ่กระเพงเนาะมันจะควาได้ำนาไพ่กระเพงมันเจ้าิดิเออืมเจ้าสิดิริวขนาดอาจึงที่ยังหอโทรมาเลยเลยว้ิริ่จะขนมเป็นไวๆด้ออาสิฝากเงินซื่อขนมหไอ้เก้าหน่อยบักมดิไหเอบงหนามบักมงได อาซิงเท่าแมวหรอวนี่เอาสุดมาอ่งมึงดูนี่ชิกว่าสดได้หนิแม่เอ้ยนี่จะสุดทหารนาจีกได้หนิอ๋อหนิเอ้กัรนอนเริ่มดีนะ้ามันยังหานดิ้ยอดเอาแต่ใจเจ้านิมันจะ่นมันบิสุ่เองมันจะจีมันะค่ะเจ้านนอยยังน้อยหรือจะเอาแต่ใจบ่นิ่เอาแต่ใจเก่งบ่รยังเราเห็นเมือก็ิ่งทมาแรงหนังว่าก็ม

น้าล้วน้าานแล้วนี่นะ้าวเวนแล้วคนด้ดย้องอีพ่อไก่เนาะนันเก่งไดนี่นะ้าอันนี้นะขีดื้อกับี้ดื้อยากหายเป็นกันอยากหายเป็นเยอะเหรอฉันจีบเงนไม่ึละละพี่น้อ phỏng lao luôn đấy phỏng là hay, bà luôn đấy, cần đưa bay cần đơn bà luôn luôn, hỏi luôn, bà luôn nè luôn, hỏi luôn, nữa bà luôn ขี้เหมืนอย่างกับ uh ่เอามาัเป็นองอันีลอดลิ่วลอยนี่นาอมเหงาสอยู่จ้าะพ่มาเหี่ยวเหเ้าแ่แล้วนางกุ้งึงซื่อก้อ่านจะน่ะนบอบะมีกับ่านซือ่ลค่ะ